แฟนคลับ tiew copper ฟังทางนี้ อร่อยคูณ 3 กับ 3 เมนูซี่โครงเนื้อสุดพรีเมียม เพื่อให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์แห่งความอร่อย ในพอร์ชั่นที่อิ่มแต่พอดีในราคาย่อมเยา เพียงเมนูละ 299 บาทเท่านั้น เมนูแรกข้าวผัดพริกขี้หนูซี่โครงเนื้อทอดนำข้าวมาผัดกับพริกให้ได้รสชาติจัดจ้าน จากนั้นนำซี่โครงเนื้อนุ่มๆ ไปชุบแป้งทอดบางๆ จนได้เนื้อสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มในนำมาท็อปปิ้งบนข้าวผัดพริกขี้หนูและนำเสิร์ฟให้กับลูกค้า กินกับน้ำยำครบรส มีทั้งรสเปรี้ยวรสเค็มและหวานอ่อนๆ ใครได้เจอจานนี้เข้าไปรับรองติดใจกันอย่างแน่นอน เมนูต่อมาคือก๋วยเตี๋ยวเรือซี่โครงเนื้อ ใช้ซี่โครงเนื้อชิ้นหนาหมักกับเครื่องเทศจนเข้าเนื้อ และนำไปซูวีให้มีความเปื่อยนุ่ม กินกับเส้นเหนียวนุ่มโรยกากหมูกรอบๆ เธอจ๋ามันอร่อยมาก เมนูที่ 3 คือยำซี่โครงเนื้อ จัดว่าเป็น appetizer ที่จัดจ้าน กินแล้วยากที่จะลืม พบกับทั้ง 3 เมนูได้ที่ tiew copper ได้ถึง 31 กค 68 จ้า